ตอนนี้เราก็ถอนต้นดอกไม้ขึ้นแล้วนะคะ แล้วเราก็จะวางแผนปลูกใหม่นะคะ เนื่องจากเราขยับพื้นที่ร่องกลางให้กว้างขึ้น เราก็จะวางต้นไม้ นี้ให้ ให้เหมาะขึ้นนะคะ ให้เหมาะให้ควรขึ้นนะคะ เนาะ ถอนต้นไม้ออกแล้วเราก็เอาดินมาลงนะจ๊ะ เป็นดินผสมเรียบร้อย ดินผสมเขาก็จะผสมพวกใบไม้พวกหมักๆไว้นะคะ แล้วเขาก็จะเอาดินไปผสมแล้วเราก็ไปเอามาฟรีเลยจ้า อันนี้เป็นดินฟรีนะจ๊ะ สุดท้ายเราก็ย้ายดอกกุหลาบจากริมรั้วมาปลูกตรงนี้นะคะ กุหลาบ มาอยู่ตรงนี้เลย ให้อยู่ในซุ้มเดียวกัน นี่คือกุหลาบ เรามีทั้งหมดสี่ต้นย้ายมาจาก ข้างรั้วกำแพง มาปลูกตรงนี้ ต้นใหญ่ต้นเล็กต่างกัน ต้นใหญ่ไว้ข้างหลังเนาะ ต้นเล็กไว้ข้างหน้า
Hvad så, skat?
Ja. Hvor er jeg på? Den her.
Ja.
Den siden. Og den siden. Og den siden. Og den siden.
Ja.
น
Det er ikke noget, der står der.
Mm.
Det er lidt dybere.
โอ้ย เราก็ต้องมา plan งานขยับต้นไม้นะคะ นั่นแหละงานในสวน มีอยู่สวนน้อยๆแค่นี้แหละ หยุมหยิมหยุมหยิมแค่นี้แหละ ขยับไปก็ขยับมา ขยับมาก็ขยับไป จะปลูกให้ตรงกัน แกก็บอกว่าให้ปลูกสับวาง ให้สับวางของระหว่างต้นไม้นะคะ เนาะ เราก็คอยดูว่า พอปลูกไปแล้วมันจะยังไง แกก็ให้ขุดใหม่นะคะ ช่วงนี้พยายามให้แกหัวไหล่กระแทกน้อยที่สุดนะคะ ป้าโมนาก็จะทำเอง แต่แกก็ทำเยอะนะ ก้อนหินที่วางรอบๆนั้นก็เป็นฝีมือลุงนะคะ ร้อยเจ็ดสิบกว่าก้อนนะ ปรับระยะแล้วก็จับวาง จับวาง ช่วยกันสองคนตายายนะคะ สนุกสนาน ไม่รู้จะคุยอะไรดีพี่น้อง อืม ให้ภาพมันฟ้อง ให้ภาพมันฟ้อง ชีวิตมันเหมือนเหมือนกันเนาะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน มันแตกต่างแค่อากาศ แตกต่างแค่การทำงาน มาอยู่ที่นี่ก็ยังทำงานเหมือนเดิม แต่แค่ค่าแรงมันนะ ป้าโมนาทำงานสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งสี่สิบห้าสิบชั่วโมง แต่มันอยู่ที่ค่าแรงเนาะ ค่าเงินมันต่างกันนะคะทุกคน การทำงานมันต่างกัน แต่เราจ่ายภาษีเต็มที่เหมือนกันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานทำความสะอาด ทำงานกันก็ต่างคนต่างไปทำนะคะ แต่ช่วงนี้ลุงหยุดพักสามเดือนแหละ เพราะว่าลุงได้ใบรับรองแพทย์ มายืนโชว์ก้นอีกนะคะ โอ้ย คือบางทีคิดอยากจะคุยอะไรเป็น เขาเรียกอะไร สาระความรู้มากๆ แต่บางทีป้าโมนาก็คุยไม่เก่งนะคะ ก็เลยอาจจะคุยแค่ให้เห็นชีวิตของป้าโมนาว่า สีสันชีวิตของป้าโมนา บางคนเขาก็มีความสุขในแบบของเขา แต่เรามีความสุขในแบบมุ้งมุ้งมิ่งมิ่งอยู่ในสวนนะคะ ทำโน่นทำนี่ ช่วงนี้ก็จะเป็นการโละดอกมงดอกไม้นะคะ เพื่อไม่ให้เขา หนาวนะคะ ถ้าจะย้ายก็ต้องย้ายเลย ไม่หนาวมาก ดินยังไม่แข็งนะคะ ถ้าดินแข็งแล้วเราลงไปปลูก เดี๋ยวต้นไม้มันจะตายนะคะ มันจะตุ้ยนะคะ แต่ช่วงนี้ดินมันยังไม่แข็ง เราก็สามารถขยับขยายต้นมงต้นไม้ได้นะคะ ถ้าดินแข็งแล้ว หนึ่ง ต้นไม้ตุย สอง มันเหนื่อยเรานะคะ ช่วงนี้ก็พยายามพยายามค่อยๆทำ ค่อยๆเคลียร์นะคะ สวนหลังบ้าน ป้าโมนาช่วงนี้เหนื่อยนะคะ เหนื่อยงาน เหนื่อย เหนื่อยคิดอะไรหลายๆอย่าง ป้าโมนาก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ แต่พอลงทีก็เพื่อนๆมาให้กำลังใจ ยังไงป้าโมนาก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจ ป้าโมนาไม่มีอะไรให้ดูมากนอกจากในสวนหรือว่าชีวิตกินอยู่ยังไงเป็นยังไง คือชีวิตเป็นอย่างนี้จริงๆนะทุกคน ไม่รู้จะ ไม่รู้จะจะยังไงดี ทำไมเรามันแค่วงกลมของเรามีอยู่แค่นี้ วงเวียนชีวิตเรามีอยู่แค่นี้จริงๆ ไปทำงาน กลับจากที่ทำงาน ทำกับข้าว กินข้าว อาบน้ำนอน ตื่นมาก็ไปทำงาน ทำงานตอนเช้า สามชั่วโมง กลับมาถึงบ้าน พักผ่อนชั่วโมงสองชั่วโมง กลับไปทำงานรอบสาย เลิกมาเย็นค่ำ กินอาหารช่วงนี้ก็สบายหน่อยลุงอยู่บ้าน ทำกับข้าวรอป้าโมนานะคะ ป้าโมนามาถึงลุงก็จัดโต๊ะเรียบร้อย กินเสร็จ ป้าโมนาก็จะช่วยทำงานบ้านนู่นนี่นั่น แกก็บอกไม่ต้อง เดี๋ยวแกทำเอง เพราะว่าช่วงนี้แกอยู่บ้านแกทำเองทุกอย่างงานบ้านงานเรือนนะคะ สำหรับลุงเนาะ ป้าโมนาก็ทำงานนอกบ้าน เดี๋ยวพอเดือนธันวานี้ ลุงไปทำงานแล้ว ป้าโมนาก็จะยุ่งยุ่งยุ่งเหมือนเดิม ยุ่งทั้งปี พูดมากี่คลิปกี่คลิปก็ยุ่ง ยุ่งจริงๆ เวลาก็เท่ากันนะ แต่ทำไมป้าโมนามันยุ่งจริงๆเลย ตอนนี้เราก็จะเขี่ยนะคะ เขี่ยก้อนหินที่เป็นทางเดินออก เราจะเอาปูนมาวาง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ จบคลิปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ามีอีก สวัสดีจ้า